อ้าว ทำไมไก่ตาไม่เห็นล่ะไก่กูไปไหนเนี่ยใครเอาไปไหนวะพาพ่อมาแกล้งความหน่อยไก่หายแล้ว
เนี่ยไก่ชนพ่อเนี่ยตอนนี้
อ้าวโอ้ย นี่คือไอ้บัวแดงหางหงส์สวยที่สุด
ทำไมอ๋อนี่คือหางมันอุ้ยสวยว่ะ
ตอเขามันเป็นตองาช้างมันขาว
ฟ้าเคยเห็นพ่อร้องไห้ป่ะล่ะ
ขาดำ
จริงเหรอ
เคยเห็นพ่อร้องไห้ป่ะ
ยัง
ไก่หายนี่ร้องแน่นอน
นี่ฮะ
ฟ้าเอามือประคองไม่ฟ้าจะจับงั้น
ดูเขาเชื่องมากเลยเขาเชื่องมาก
ฟ้าเอาทำงี้ประคองเหมือนเด็กอ่ะเอา
เออ
ช้อนตูด
เออ
เออ
อุ้ยเออเออเออ
โอ้
อุ้ย
หัวแตกแล้วมั้งกู
ไม่แตกแล้ว
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยต้องมาจับด้านหลังอะแม่นี่
เอาไปนู่นเอาไปนู่น
อุ้ยมันเชื่องมาก
ชนะ 3 อัน
เชื่องเหรอ
2อัน3 อัน
ฉันกลัวมากเลยนะไก่อ่ะ แต่ฉันชอบกินนะ
อ๋อเหรอ แล้วเรารู้ได้ไงว่าตัวไหนคือไก่ตีถ้าสมมติเล็กๆเงี้ยพ่อ
เอาก็แล้วก็เลี้ยงไก่ชนเนาะ
อ๋อ
ฟาร์มของพ่อเป็น
ดูฮาเล่ดิ
ฟาร์มไก่ชนเนาะ
โอ้ไม่ใช่โตมาเป็นผู้สาวเลี้ยงไก่ตีนี่
เออ เออ
กล้าจับไก่
แต่ให้แม่ไปจับใช่ไหม
เออแม่ไปจับให้มัน
เดี๋ยวแม่สิพาไปลอยไก่ตีมันไปต้มกิน ไปต้มกิน
นี่คือไอ้บัวแดงหางหงส์สวยที่สุด
ทำไมอ๋อนี่
มันห่วงหนักห่วงหนาอะไร
ไปเร็ว ไอ้บัวแดงไอ้บัวแดง
ไอ้บัวแดงบัวขาวก็แล้วแต่ละ เดี๋ยวยายดาจะไปจับ ไอ้บัวแดงไอ้บัวขาวที่เสร็จยายดาไปยายดาพาลุย
ไปแกล้งคนเมา
แกงมันไก่แพงเขา เขาสิเอาไปซ่อนไปเสื้อไผ่เขาค่ะ
เอาไอ้ตัวนี้ไปต้มแกงมาต้มกิน
ไอ้ตัวไปต้มกิน
มันชื่ออะไรบัวอะไร
ไอ้บัวแดง
เมื่อกี้แม่บอกบัวขาว
ไอ้บัวแดงน้อยไอ้บัวขาว <laughs> ดูมันจะว่ายังไง
โอเคไป
เขาไปซื้อไผ่มัน
โอเค
ตัดเต็มเต็มมันมักมันหักก้นหัวนี้นะ
ที่พ่อว่า
เดี๋ยวพ่อพาไปดู
ผมว่ามันร้องดังเกินไปนะ
โอ้จริง
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้นี่ ไอ้แดงไอ้เหลืองหางขาว
เหลืองขางขาว บัวแดงนี่มีคนขอซื้อ10,000ติ
ใช่เขามาขอซื้อพ่อ 10,000
เอ้า ไก่อยู่ใส่ล่ะ
อ้าว ทำไมไก่ตาไม่เห็นล่ะไม่ได้เอาไปใส่เลยไก่ตัวนี้รักมากต้องเอาใส่ที่นี่ไว้เลยเอาใส่ไก่กูไปไหนเนี่ยใครเอาไปไหนวะ
ไม่มีเหรอ เอ้าโดนขโมยอีกแล้วมั้งนี่
นี่คือไอ้บัวแดงหางหงส์สวยที่สุดไม่
ทำไมอ๋อนี่
ไม่มีเหรอ
ได้เอาไปใส่เลยไก่ตัวนี้รักมากต้องเอาใส่ที่นี่ไว้เลย เอาใส่ไก่กูไปไหนเนี่ยใครเอาไปไหนวะ
เอาโดนขโมยอีกแล้วมั้งนี่
เหลืองทรหด เอ้านี่เหลืองทรหดยังอยู่
เอา
ไอ้นี่มันไอ้เหลืองฟ้าทลายเนี่ย
เอา
โอ้นี่ใครเอามาขายไว้นี่วะ โอ้ยฮัลเล่เรามั้ง โอ้โห เสียเซ็งเลย
เอามาคืนละ
ตาแล้วไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กลูกมัน โอ้โหตกใจหมด
ได้คืนแล้วเด้อพ่อตาได้คืนแล้วเด้อ
สะใจ บ้านนอกก็เป็นหมื่นเนาะ
ใจหายไหมถ้ามันหายเนี่ย
โอ้ยใจหายเลยเนาะ
ไปเข้ากรงเข้ากรง
กินอย่างอร่อย
อร่อยจัง
เป็นไงวะ
อร่อยมาก
ไก่ดีป่ะไก่ดีป่ะ ไก่ดีไหม
ดีดิอร่อย
เนี่ยไก่ชนพ่อเนี่ยตอนนี้
อ้าวโอ้ย
ผมหยอกเล่นพ่อไม่ต้องปาขวดก็ได้ ไอเนี่ยมันคือไก่บ้านเราที่พ่อเชื่อนั่นแหละมันใช่ไหม
สมมติว่าเราบ้านเราเลี้ยงแค่2ตัวจริงๆเอาพอเชือดมาแล้วตัวหนึ่งเราเหลือตัวหนึ่งเรากินอะไรงั้นอ่ะ
แล้วก็กินแจบมาสิ
ถามแปลกๆถ้ามันยังอยู่อีกก็ต้องแกบแล้วล่ะ